ทูลองค์สมเด็จราชบิดา
ไม่รู้ว่าฟ้าน้อยดอกเดือ ไปเล่นโซนไหนอีก
พ่อจ๋า
เสียใจ ฟ้าน้อยลูก ฟ้าน้อย
ฟ้าน้อย
ทำไมหน้าหนูเป็นอย่างนี้ลูก
หน้าไปโดนอะไรมาลูก
พ่อจ๋า ไอ้บุญทิ้งมันยังไม่ได้ออกจากเมืองพ่อมันไปบวช มันพาสีกาเข้าไปในกุฏิ
ใช่
ไอ้หนูไปตักเตือนมันมันต่อยหน้าหนู
ไปเถอะ
แล้วเพื่อนมันเอามีดฟันหน้าหนูมาพ่อจ๋า
เจ้าพี่ จัดการให้ลูกข้าเจ้าด้วยนะไม่งั้นข้าเจ้าไม่ยอม
เอาใหญ่แล้วครับ
เจ็บไหมลูกฟ้าน้อย
ถ้างั้นบุญทิ้งฟังพ่อให้ดีลูก
บุญทิ้งอยู่วัดครับพ่อครับผมฟ้าน้อยครับ
ฟ้าน้อย
เออไอ้ฟ้าน้อย ฟังพ่อให้ดีลูก
พ่อออกออกออกก็ไม่ค่อยเยอะแต่เบอร์นะพ่อนะ
เออลูก
พ่อเบอร์นะพ่อเบอร์นะ
ไปนอนไปแล้ว ถ้างั้น จงนำพระแสงของพ่อ ไปนำตัวไอ้บุญทิ้ง
เดี๋ยวก่อนนะทหารไหนวะ
ถ้าหาก
ถ้าอย่างนั้น
ทหารโอเค
ถ้าอย่างนั้น
โอ้ยโอ้ยกู
ไปพาตัวไอ้บุญทิ้งมาขึ้นเฝ้าพ่อนำพระแสงพ่อไปลูก
จ่าพ่อไป
ไปคุณหนู
ฟ้าน้อยดอกเดือได้พระแสงอาชญาสิทธิ์ของพระองค์ท่านจักรพรรดิทองคำให้นำตัวสัมมเนรบุญทิ้งขึ้นเฝ้าองค์สมเด็จราชบิดา อีกด้านหนึ่ง
เป็นห่วงบุญทิ้ง
รันทมรัก
ไปตามหาบุญทิ้งดีกว่า บุญทิ้งบุญทิ้งลูก
เป็นห่วงผู้เป็นลูกติดตามเข้าสู่ณเมืองละโว ท่านผู้ชมเข้าสู่
เนี่ย
ณอารามหลวงอีกครั้ง
ทำอะไรลงไปรู้ไหม ก็บอกว่าจะแค่สั่งสอนเฉย
ชีไม่น่าทำแบบนั้นเลย ก็โยมอ่ะ ก็ก็เน
เนน
อ่ะ
เรียกกูโยม เฮ้ย
เยอะมาแล้ว
ๆนี่ไง เห็นไหม เกิดเรื่องแล้วเห็นไหม
เรียกมาจับมึงไงมึงทำเขา
กูเห็นสภาพที
กูเนี่ย เป็นคนถือครองกฎหมาย ไอ้เดชบุญทิ้ง เวลานี้ กูขอสั่งให้มึงสึกจากการเป็นเณร และเดินเข้าเมืองกับกู
ไป
จะให้ศึกอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เราคงศึกให้ไม่ได้ เพราะคนที่ศึกได้ คือลุงโกษาปานคนเดียวเท่านั้น
ลุงโกสาปานเนี่ยไม่ได้ใหญ่ไปกว่าสิ่งสิ่งนี้หรอกเว้ย ถ้าเกิดว่ามึงไม่สึก ยังไงมึงก็ต้องเดินทางตามกูมา เพราะมันคือราชโองการนี่เว้ย
พระแสงอาจารย์
ราชโองการพระแสงอาชญาสิทธิ์
ตามตัวมันเข้าไป
บุญทิ้งมิสามารถที่จะขัดราชโองการ
ไป
นำตัวทุกคน เข้าสู่พระราชวังหลวง
มึงน่าอยู่กับพระการนะมึงอะ